รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วบางที Trump เขาไม่ได้อยากได้เงินเพิ่มหรอกนะครับ แต่ว่าเขาอยากจะต่อรอง สงครามภาษี Trump ทำเศรษฐกิจไทยสะเทือน แล้วเราอาจจะเสียโอกาสในการเติบโตมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ นอกจากนั้นนะครับ บางคนยังพยากรณ์ว่าอาจจะทำให้ จี ดี พี ของไทยปีนี้ติดลบได้ ไทยเราติดกับดักระหว่างสองมหาอำนาจ คนวัยใกล้เกษียณอาจจะกังวลเรื่องความมั่นคงในขณะที่คนรุ่นใหม่อาจจะต้องปรับตัวอยู่รอดในโลกที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ หลายคนอาจจะคิดนะครับว่า Trump ขึ้นภาษีเพื่อหาเงินเข้าประเทศ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ Trump ขึ้นภาษี คนอเมริกาเองก็ยังต้องจ่ายของแพงขึ้น ธุรกิจในประเทศของเขาก็โดนต้นทุนถาโถม ตลาดหุ้นเขาเองก็ผันผวน มูลค่าหุ้นทั่วโลกหายไปเป็นหลักล้านล้านบาทเลยนะครับ หลังจากที่ Trump เขาประกาศนโยบาย แต่ถามว่าถ้าอย่างนั้นแล้วทำไมเขายังกล้าทำ คำตอบก็คือว่า Trump ไม่ได้ใช้ภาษีแค่เก็บเงินครับ แต่เขาใช้มันเป็นอาวุธต่อรองทางเศรษฐกิจ เจ้าของธุรกิจส่งออกไปอเมริกา มูลค่าหลายสิบล้านบาทต่อปี อาจจะพบว่าคำสั่งซื้อลดลงหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ หลังมีการขึ้นภาษีต้องเร่งหาตลาดใหม่ในเอเชียแล้วก็ตะวันออกกลาง ในขณะที่น้องปาล์มอายุ สามสิบสอง ปีนักลงทุนรุ่นใหม่ที่ตั้งใจลงทุนในหุ้นเทคโนโลยี อาจจะพบว่าสงครามการค้าทำให้หุ้นผันผวนมาก แต่เขามองว่านี่ก็อาจจะเป็นโอกาสในการซื้อหุ้นดีๆในราคาถูก ครั้งก่อนนี้ Trump เขาขู่ขึ้นภาษีเม็กซิโก สุดท้ายเม็กซิโกต้องส่งทหารไปปิดพรมแดน ครั้งที่แล้วจีนเองก็ยอมปรับนโยบายบางอย่างหลังโดนภาษีรัวๆ คราวนี้ก็เหมือนกันครับ ภาษีนำเข้าไม่ใช่เป้าหมายหลักของ Trump แต่มันคือแรงกดดันเพื่อให้ประเทศต่างๆต้องยอมเจรจาในเกมที่อเมริกาวางไว้ และนี่ก็คือเกมเจรจาแบบเสียเลือดครับ ที่อาวุธคือภาษี แต่เหยื่อคือธุรกิจคนทำงานแล้วก็ประชาชนในทุกประเทศทั่วโลก แต่ผมมี สาม วิธีนะครับที่จะมาแนะนำให้คุณรับมือกับการเมืองโลกที่อาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจไทย หนึ่ง สำหรับคนที่วางแผนเกษียณ คุณอาจจะต้องพิจารณากระจายการลงทุนในหลายประเทศและหลายสกุลเงิน เพิ่มสัดส่วนสินทรัพย์ที่ปลอดภัย แล้วก็ติดตามนโยบายสำคัญของประเทศมหาอำนาจอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ สอง สำหรับคนรุ่นใหม่อาจจะต้องเร่งพัฒนาทักษะที่เป็นที่ต้องการทั่วโลกไม่ยึดติดกับประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้นนะครับ และอย่าลืมมองหาโอกาสลงทุนในช่วงตลาดผันผวน รู้จักสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มระดับโลกครับ สาม สำหรับเจ้าของธุรกิจอย่าลืมมองหาพันธมิตรในหลากหลายประเทศ แล้วก็กระจายความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์ มีการปรับโมเดลธุรกิจต่างๆให้ยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลงนโยบายระดับโลกด้วยนะครับ ในขณะที่คนส่วนใหญ่มัวแต่ตื่นตระหนกกับสงครามการค้า คนฉลาดกำลังมองหาโอกาสการลงทุนแล้วก็ธุรกิจใหม่ๆ ไม่แน่นะครับว่ามูลค่าการลงทุนของบริษัทที่ย้ายฐานจากจีนมาในไทยอาจสูงมากขึ้น แล้วก็อาจสร้างงานใหม่จำนวนมาก คนที่เตรียมพร้อมวันนี้เท่านั้นครับที่จะสามารถฉกฉวยโอกาสได้ก่อนคนอื่น แล้วเราล่ะครับจะยังรอดยังไง ถ้ากำลังติดอยู่ในเกมที่เราไม่ได้ขอเล่น เกมของ Trump ไม่ใช่แค่ขึ้นภาษีนะครับ แต่มันคือการเขย่าโลกให้ต้องมาเล่นตามกติกาที่เขาตั้ง แล้วประเทศเล็ก ล็กๆ อย่างเราจะเดินยังไงในกระดานนี้ ต้องติดตามแบบไม่กระพริบตาเลยครับ